เอาถ่ายนะครับ
อ่ะ เมทริกซ์นะ4คูณ4หา determinant นะหา determinant คือตัวไหน ตัวหารใช่ไหม
ครับ
ตัวที่มาหารนะ เช่น 0 0 1 1 1 1 0 1 1 2 1 0 1 0 1 1มันก็เท่ากับทีนี้ตัวนี้คือ4คูณ4ไหม
4คูณ4ครับ
ตัวนี้คือตำแหน่งที่เท่าไหร่
หนึ่ง
ตำแหน่งที่1 1ใช่ไหม
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะ
1 2
ตัวนี้คือ
คณะประชาชน
ตัวนี้คือ
ไม่1 2ก็2 1
<laughs> นี่แถวที่1ใช่ไหม1 2
1 3 1 4
1 3 1 4ตัวนี้คือ
2 2 3
2 3ทีนี้แต่ ตำแหน่งของมัน ตำแหน่งในการเป็น positive กับ negative นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ตำแหน่งของมันอันนี้สำคัญมากต้องจำไว้ได้ บวกลบบวกลบ ลบบวกลบ บวก บวกลบ บวก ลบ ลบบวกลบบวก ตัวนี้ถ้าเราจำตัวนี้ได้ก็จะกลายเป็น เราไม่ต้องมาหา เลขยกกำลัง เราไม่ต้องมาหา differential เลขยกกำลัง เราจำตัวนี้เลยง่าย ทีนี้ เราก็มาหาว่า ตัวไหนที่มีศูนย์เยอะที่สุด เราเอาแถวนั้น สมมุติครูใช้แถวนี้ ครูใช้แถวนี้นะ ศูนย์คูณอะไรได้ ศูนย์ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ไม่ต้องคิด เราคิดแค่กี่ตัวคราวนี้
2
เราคิดแค่สองตัวคือแถวนี้กับแถว นี้ วิธีคิดเราคิดแถวแรกก่อน เหมือนกับครูถ้าหาไอหนึ่งให้เอาอะไรให้เอาไอหนึ่งออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าหานี้แถวนี้ให้เอาแถวนี้ออก ก็จะเหลือกี่ตัว เหลือสาม จากสี่เป็นสามนาทีสามใช้สูตรเดิมนะเช่น ตัวนี้ตำแหน่งนี้ เป็นบวกเป็นลบ
เป็นบวก เป็นบวก
บวก บวกหนึ่ง หนึ่งมาจากไหน หนึ่งมาจากไหน
หนึ่งมาจาก
หนึ่งมาจากนี้
จากสาม
ถ้าเป็นเลขสองก็ต้องเป็นบวก
สอง
สองโอเคนะ บวกหนึ่ง เหลืออะไรบ้าง เหลืออะไรบ้าง 1 1 1 1 2 0
0 1
ไม่ต้อง1 0 1เอาแถวนั้นออก
เอาแถวนั้นออก
อ๋อเป็น1 0 1
อะไร
1 0 1
1 0 1แล้วต่อไป เอาแถวนี้ใช่ไหมเอาแถวนี้ออกถูกไหม เขาจะเหลืออะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นเลขอะไร เป็นลบหนึ่งถูกไหม
1 1 1
1 1 1
แล้วก็1 2 0
1 1 1 1 2 0 เป็น
0 1 1
0
1 1
คิดอย่างนี้ ได้คำตอบยังได้คำตอบนี้มาคูณ บวกหนึ่งได้คำตอบนี้มาคูณลบหนึ่งแล้วเอามาทำปฏิกิริยากันคือไม่รู้จะเป็นลบหรือเป็นบวกตอนที่ ถูกไหม อันนี้ก็คือเอามาได้แล้วอยู่แล้ว นี่คือ4คูณ4แต่ ถ้ามันไม่มีศูนย์เลย เราก็ต้องทำกี่ตัว
สี่
4ตัว ถูกไหม
สี่แถว
ใครไม่เข้าใจ มีไหมใครว่าง่ายกว่า3อีกใครว่าง่าย ง่ายนะนี่คือทางลัดแล้วถ้าคุณไม่มีตัวนี้จะยากมากเพราะว่านี่จะต้องกลายเป็นเลขยกกำลัง อันนี้คือสูตร ลัดนะโอเคเข้าใจนะอ่ะพอ อาจารย์ อ่ะมาทำต่อ อ่ะคูณเลย1คูณ2ได้ 2 2บวกอะไร บวก0บวกอะไร บวก0นะ ลบ อะไรนะ ลบ1
ใส่หมดเลย
แล้วก็ค่อยคิดข้างในใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยคูณลงด้วยไง อ๋อคูณลงด้วยคูณลงด้วยอ่ะคูณลงคูณลง คูณลงก็คือคูณขึ้น ได้ 2นี่0นี่ เท่าไหร่ นี่1ได้แล้วตัวนี้ ถูกไหมต่อไปก็ตัวนี้ลบ1คูณลงเป็นบวกได้2ได้อะไรอีก1คูณ0ได้1คูณ1คูณ1ใช่ไหม ถูกไหม ได้
ขอได้ค่าหนึ่ง
ลบ
ศูนย์
นี่เป็น
ศูนย์
0 1คูณ0ได้
ศูนย์
1คูณ1คูณ1ได้
หนึ่ง
2
สอง
ลบ2ได้
ศูนย์
อันนี้
สาม
บวก1นะ2ลบ3ได้
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
1คูณลบ1ลบ1 2บวก1เป็น3
ลบ
3ลบด้วย1เหลือ
สอง
สอง
เท่ากับ
ลบหนึ่ง
1คูณลบ1ได้ลบ1
ครับ
ลบ1คูณลบ1ลบ2ได้
ลบสอง
ลบสอง
ลบ1ลบ2ได้
สอง
ลบหนึ่งลบสองอ๋อลบหนึ่งลบสองได้หนึ่งไม่ได้สอง
ลบ1ลบ2ได้
สอง
ลบคูณลบ
ลบ1ลบ2ได้
อ๋อบวกไปเลย
อ๋อ
ลบไปเลย
ลบหนึ่งแล้วก็มาลบสองอีกทีนึง หรือว่าลบในวงเล็บ
ลบ3
ครับ
โอเคป่ะ
คูณแล้วก็เอามาลบในวงเล็บ
พอได้ลบ3แล้วนี่คืออะไร ครูจะสอบข้อสอบแค่นี้หาดีคะแนน แต่เลขก็จะไม่ใช่1กับ0อย่างนี้นะ ทีนี้มาดูกันบ้าน นะ ง่ายๆ
ทำเป็นบ้าน เนี่ย
ถ้าอย่างนี้หาอะไรหายังไง
แถวที่สุดเยอะที่สุด
หาที่สุดที่สุดแถวไหน
แถวบนสุด
แถวบนสุด ตัดยังไง ตัดอย่างนี้แล้วอย่างนี้อย่างนี้ ถูกไหม
โต้ครับ
ไหนก็ได้
ถ้าทำตอนนี้ส่งครูได้ไหมไม่ต้องทำการบ้าน
บ้าน
การบ้านดีกว่าใช่ไหม โอเคได้นะ